โอเคครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะไปสุ่มหาตัวละครที่มีชื่อว่าลอนกันดีกว่านะครับ คือมันก็มีตู้กับตัวละครใหม่เข้ามานะ มันก็คือตัวนี้นั่นเองครับ ก็มีลอน ลอนก็น่าจะเป็นพระเอกของเราปะแล้วก็มี แซลลี่มูนนะครับประมาณนี้โอเคครับ ผมว่าเดี๋ยวเราก็มาเริ่มสุ่มหากันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็มาเริ่มกันที่ 5 ตัวแรกเลยนะสำหรับตู้นี้เลยนะครับ ตู้ลอน ปาบ หัวขโมยเปิดประเดิมมาก็เอาเรื่อง <laughs> เราก็มาดูกันนะครับว่า 98 ตัวที่ผมแบบเก็บสะสมมาเก็บหอมออมริบมาในแต่ละเดือนมันจะได้หรือเปล่านะครับ ผ้าคมนี่สีชมพู ชมพูโคนี่ โอ้โห คืออย่างน้อยผมก็ขอสักตัวก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่ได้รอนจริงๆนะ เพราะว่า ID นี้มันก็เป็น ID ใหม่นะครับ ผมก็อยากได้ตัวใหม่ๆที่พอใช้ได้มาเล่นใน ID นะครับ เฮ้ย มีตั้ง 98 ตัวกันเลยทีเดียวนะ โอ้โห เปลี่ยนตู้ก็แย่เหมือนเดิม <laughs> แย่กว่าเดิมด้วย แวมไพร์เจม ตู้นี้ 7 ดาวอะ เน้น 7 ดาวเกินไปหรือเปล่า โอ้โห 7 ดาวรัวๆ เฮ้ย ฮิเมะ เฮ้ย ตู้นี้ผมว่ามันจะบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ดีใจนะ ไม่ได้ไปจีดีใจได้ตัวนี้นะ <laughs> ดีใจได้ 8 ดาว <laughs> โคตรเกลือ โอ้โห 7 ดาว เราก็มาตู้นี้กันดีกว่าครับ ก็แบ่งนะครับ ถือว่าถัวเฉลี่ยไปนะ ว่าตู้ไหนมันออกดีที่สุดนะครับ รู้สึกว่าเกลือทุกตู้เลยนะตอนนี้ แต่อย่างน้อยก็ 8 ดาว แต่ก็ไม่มีประโยชน์นะ <laughs> เราต้องการตัวใหม่ เราไม่ได้ต้องการตัว 8 ดาว โอ้โห เหลือ 18 ตัวแล้วเนี่ย โอ้โห ครูฝึกทหาร มาทุกรุ่นจริงๆครับตัวนี้ พเนจรวาว โอ้โห ผมขอปิดที่ตู้นี้แล้วกันนะครับ อีก 5 ตัว อย่างสวยงาม ไม่ได้นะครับ ต่อไม้เลี้ยวนาด <laughs> โคตรเกลือ สุ่มเป็น 98 ตัว ไม่ได้อะไรเลยนะ โอ้โห เกลือจริงๆ <laughs> นี่นะครับ ก็คือตัวที่เราสุ่มกันได้มานะครับ ในแต่ละตัว นะ ก็เกลือแบบเละเทะเลยนะครับ โคตรมหาเกลือนะครับ 98 ตัว แบบไม่สามารถสุ่มได้จริงๆนะครับ ก็ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ